สนุกสนานนะครับสำหรับ เซ็กซี่เอนะครับพบกับ ลาเป็ดบุญพลนะครับ ยังอยู่ครับ ดาวัดโอ้โห
ครับคู่นี้เป็นการชิงที่2ของสายนะครับใครแพ้ตกรอบนะครับ ทีมที่เข้ารอบเป็นที่1ของสายนี้เป็นทางด้าน ทีมหนองโพบูทะนะครับ หนองเมตตานะครับอยู่ในเสื้อสีกรมนะครับก็มีทางด้านวัดซันแบ็กนะครับหมายเลข12ครับแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับวิทย์ขอนแก่นนะครับหมายเลข14นะครับส่วนทางด้านนี้ครับมีทางด้านสรศักดิ์เทาศิริครับหรือว่าเจ้ากอฟนะครับหมายเลข2ครับแล้วก็ทางด้านหมายเลข1นะครับเป็นทางด้านเจ้าแฮกนะครับ ครับผมทักทายคุณสายันคงถาวรนะครับ ก็เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ เราพักชาร์จแบตเตอรี่นะครับของการถ่ายทอดสดนะครับทางเพจ Facebook Live นะครับสำหรับการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ หนองบัวอะคาเดมี่ ในสายนี้นะครับเอกชันชัยแล้วก็พายุสังน้อยครับเข้ารอบเป็นที่1นะครับ ก็จะเอาที่1ที่2เข้าเท่านั้นครับที่3จะตกรอบนะครับสายละ3ทีมครับมีทั้งหมด24ทีมนะครับมีทั้งหมด8สายด้วยนะครับ การแข่งขันนะครับ เอาละครับลูกเสิร์ฟของทางด้านสรศักดิ์เทาศิริครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เสิร์ฟออกหลังไปเองครับ คุณสายันคงถาวรครับทักทายนะครับคุณสายัน เอาละครับลูกนี้ลูกทำของทีมน้องเมตตาได้แต้มครับ <coughs> สูงเนินชัดเจนครับขอบคุณมากครับ ทีมงานจากอำเภอสูงเนินครับจังหวัดนครราชสีมาครับ ลูกเสิร์ฟของทางด้านวิทย์ขอนแก่นแล้วครับ โดยหมายเลข14ครับเสิร์ฟตัดมาลูกนี้ยังเปิดได้ครับจับ 1-2 แล้วชงขึ้นมาหน้าตาข่ายลูกทำลูกนี้ได้แต้มครับ เป็นคะแนนนะครับของทางด้านทีมพรนัดดานะครับ ภาพเบอร์ครับ เอ้าภาพเบอร์แล้วเหรอเพียงแวบเดียว <coughs> เอาละครับเสิร์ฟมาเปิดหัวและชงขึ้นไปหน้าตาข่ายลูกนี้สรศักดิ์ครับเตะอัดบล็อกออกไปครับ คุณสมคิด ไม่ชัดครับภาพ เอาละครับเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟออกไปครับ เตะอยู่ไหนครับสิบเอกนิวัฒน์ฟาร์มครับแข่งขันอยู่ที่ บ้านหนองบัวนะครับอำเภอบ้านฝางครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็บ้านหนองบัวนี่ก็เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของทางด้านพี่โอ๊ตเลวัฒน์ผาบชมพูนะครับ อดีตนักกีฬาเซปัคตะกร้อทีมชาติไทยครับ แล้วก็พื้นที่ในการแข่งขันครั้งนี้ครับโดยทางด้านเสียสยามบุญญานุสนนะครับ เอาละครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ไปเปิดได้ครับ ทางด้านวิทย์ให้กับทางด้านวัดซันแบ็กเตะหายครับ คุณดินเดอร์ช้างบอกว่าเงินรางวัลเท่าไหร่ครับ รายการนี้ชิงกันเรากันที่ 10,000 บาทนะครับแล้วก็ รองแชมป์ก็ 5,000 บาทนะครับ ชิงถ้วยเกียรติยศนะครับที่สำคัญครับของผู้จัดการ กีฬาตะกร้อทีมชาติไทยนะครับ เต็งแชมป์ใครครับแอดคุณกิติศักดิ์คำดวงครับโอ้หลายทีมนะครับก็มีเก่งกับบอลน้อยก็เป็นทีมเต็งครับ เอาละครับลูกนี้ซันแบ็กหน้าตาข่ายไม่ผ่านครับ ลูกทำของทางด้านวัชรินทร์เขตอนันต์แล้วครับ7-13ครับเปิดมายังได้อยู่ครับแฮกให้กับก๊อฟ เปิดเข่าได้ครับวิทย์ ฟัสซันแบ็กชงเองกินเอง เรียบร้อยครับลูกนี้ครับ คุณสายันบอกว่ายังพอดูได้อยู่ค่ะ คุณสมคิดบอกว่าดีขึ้นมากครับขอบคุณมากครับ เอาละครับ ลูกเสิร์ฟของท่านเจ้าวิทย์มา เอาละครับชงขึ้นมาลูกนี้ เรียบร้อยครับสรศักดิ์เทาศิริครับเจ้ากอล์ฟครับ
8 ได้แต้ม8 14 14 8
ลูกนี้เสิร์ฟออกไปเองครับ
ได้แต้ม
ครับเซตแรกเป็นเสื้อสีน้ำเงินเลยครับ เจ้าแฮกบางใหญ่กับเจ้าก๊อฟชนะได้ก่อนครับ ลูกเสิร์ฟของเจ้าแฮกครับเสิร์ฟตัดหยอดมาครับโอ้ยลูกนี้วิทย์ขอนแก่นครับเข้าไม่ทันครับ พยายามที่จะตามไปงัดขึ้นมาครับ คุณจุดเริ่มต้นจุดมุ่งหมายว่าเตะกี่วันครับแอดเตะวันเดียวนะครับจบวันนี้วันเดียวเลยครับ2-1แต้มครับ จังหวะการเสิร์ฟไปยังเปิดได้เอาล้นมาโอ้ยังเก็บไม่ทันเลยครับลูกตังทอนเลยครับลูกดีครับแม่ถึงกับยิ้มเลยครับ โอ้วิทย์ขอนแก่นเลยครับ รอบนี้รอบชิงปะคะแอดไม่ใช่นะครับเป็นการแข่งขัน พิจิตรชัดครับคุณวีรยุทธ์นาลีคุณจักรีด้วยว่า FC หัวหน้าสอครับพี่ปั๊มบี้ครับ <laughs> นี่ครับสรศักดิ์ทองศิริครับหัวหน้าสอนว่าเจ้าก๊อฟและก็ใส่สกอร์รอได้เลยครับ โอ้โหไม่พลาดครับเซตนี้ถ้าชนะนี้จะเป็นชัยอย่างเด็ดขาดและผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมแล้วครับตาม เข้าเป็นระดับ2ของสายนะครับ แต่ที่สนามโรงเรียนหรือสนามเทศบาลครับแอดจุดเริ่มต้นจุดมุ่งหมายอ๋อแข่งที่สนาม ทุ่งนานะครับต้องบอกว่า เป็นบรรยากาศที่ perfect แล้วก็โอโซนดีมากเลยครับบรรยากาศอย่างกับสวิตเซอร์แลนด์ครับ อยู่ที่สนามตะกร้อหนองบัวคาเดมี่ครับถ้ามาถึงบ้านหนองบัวแล้วสอบถามได้เลยครับว่าสนามตะกร้ออยู่ที่ไหนครับก็ทุกคนจะชี้มาที่ทุ่งนาครับกลางทุ่งนาเลยครับ ออกจากห่างจากหมู่บ้านประมาณ1 กิโล 2 กิโลเมตรนี่นะครับ เอาละครับเจ้าแฮกขึ้นมาลูกนี้สรศักดิ์ทองศิริครับเรียบร้อยครับ โอ้โห ไม่พลาดครับ คุณประดิวลิลดาบอกว่า FC จากสปป.ลาวนะครับขอบคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ลูกเสิร์ฟของวัดซันแบ็กเสิร์ฟไปครับสรศักดิ์เทาสุริขึ้นไปกับเจ้าแฮกลูกนี้โอ้ ขึ้นทำลูกมันลอยออกหลังไปครับ
14ได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟของทางด้านเจ้าแฮกลูกนี้เปิดได้ครับวัดให้กับเจ้าวิทย์ วัดกับวิทย์ครับ2วอครับแล้วก็โดนเกี่ยวแฮกได้ครับสรศักดิ์ทำไงก๊อฟเตะติดตาข่ายครับโอ้โหจังหวะขึ้นทำครับเตะติดเน็ตครับ
เอาละครับจัดมาที่สนาม1แล้วก็สนาม2ในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่ โฆษกรับประทานอาหารเสร็จสิ้นนะครับขอบคุณกับข้าวอร่อยๆจากแม่ครัว
เอาละครับลูกเสิร์ฟของสรศักดิ์ทองศิริมายังเปิดนะครับวิทย์ให้กับเจ้าวัด
หนองบัวคาเดมี่ด้วยนะครับผมโอ้โหเสียไปดีสมตาสมมือพี่น้อง
ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
อย่าพูดว่าเสียบ่เสียมาซิมมันเด้อพี่น้องเด้อ
จังหวะขึ้นทำครับไม่พลาดครับ
นะครับราคานะครับ
วัดซันแบ็กกับวิทย์ขอนแก่นเลยครับ
เป็นกันเองกันเองเลยพี่น้องนะครับ
ต้องการเซตนี้เพื่อตีเสมอนะครับแพ้ไม่ได้ครับ
ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงนะครับหรือว่าข้าวเช้านะครับ
บีเก่งบ้านมะขามบอกครับบีครับคุณประดิวรดาครับ FC ครับพี่คุณ
เรียนเชิญได้นะครับ สำหรับ
สุรโพฮอกตานะครับ
ครัว หนองบัวคาเดมี่ นะครับของเรานะครับมีกับข้าวไว้บริการทุกท่านนะฮะ
จุดเริ่มต้นจุดหมายว่าเก่งกับบอลร้อยเตะคู่ไหนครับผม
ที่
โอ้แต่หยอดลูกนี้ครับ
ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับเรียนเชิญได้นะครับ
โอ้ออกข้างไปครับเก่งกับบอลร้อยนี้ชนะไปแล้ว1แมตช์นะ จะรอชิงที่หนึ่งของสายนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาครับเข้ารอบแน่นอนครับเก่งกับบอลร้อยแล้วก็
เป็นธรรมดาเลยพี่น้องเสียไปเลยครับผม
เจ้าตังนะครับ
โดยเฉพาะ signature เลยนะครับส้มตำนะครับ
คุณปริยาอีทีว่าเอฟ
ต้องลองนะต้องลอง
เชียร์วัด ซันแบ็กทั้งชีวิตครับผมครับลูกเสิร์ฟของวิทย์ไปยังเปิดได้ครับแหกให้กับสรศักดิ์เทาศิริครับเจ้าก๊อฟไม่พลาดครับ
โอ้โห ตอนนี้ก็สนาม1สนาม2นะครับก็ ถือว่ายังสูสีนะฮะทั้งสองคู่นะครับ
ได้บรรยากาศดีค่ะทุ่งนาครับผมคุณสายันคงถาวรครับ
ขับเคี่ยวกันสนามที่1ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับสำหรับ เซซี่
ลูกเสิร์ฟของวัดซันแบ็กเสิร์ฟออกไปครับลูกนี้ครับ
เอนะครับ พบกับลาบเป็ดขุนพลนะครับตอนนี้โอ้โหเจ้าบักตีหัวง่ายๆเรื่องนี้โอ้โห นี่นะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้หลากหลายมากนะ
5-12นะครับลูกเสิร์ฟของเจ้าวิทย์เสิร์ฟติดตาข่ายครับ
สนาม2ก็นะครับทีม
ลูกเสิร์ฟของ
ของนัดดานะครับเป็นฝ่ายส่ง
สรศักดิ์มายังเปิดได้ครับแล้วก็วัดซันแบ็กชงเอง
ไปทีมเมตตาเจ้าวัดยกขึ้นไปลูกนี้ฟันแรกครับโอ้โห
กินเอง ออกหลังเองครับ
นิดเดียวครับ
ต้องบอกว่าน่าเสียดายครับลูกนี้ครับ เอาละครับลูกเสิร์ฟของโอ้เสิร์ฟมายังเปิดได้ครับวัดซันแบ็กขึ้นมาให้กับวิทย์ เทออกเองครับลูกนี้ แล้วก็ จบ เกมการแข่งขันนะครับ
เอาละครับ
เป็นทางด้านทีมพรนัดดาครับเอาชนะ
จบไปนะครับ
ทางด้าน
สำหรับสนาม 2ผลปรากฏ ว่า ไม่มีตรงนี้ครับผลปรากฏว่านะครับทีมพรณดาเอาชนะไป
ทีม น้องเมตตาไปนะครับ2-0 เซตนะครับ ก็ผ่านเข้ารอบเป็นที่2ของสายนะครับ
2-0เซตนะครับ
ส่วนทางด้านทีมน้องเมตตาก็ตกรอบไปครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดช็อตออกไปก่อนนะครับ
ทีมพรณดาชนะน้องเมตตาไป 2-0เซต นะครับก็ ผลปรากฏว่านะครับก็น้องเมตตาก็ เก็บข้าวของกลับบ้านนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งกลับนะฮะเชียร์น้องๆกันก่อนนะครับ